หลายสิบปีก่อนการแพทย์ไทยยังไม่เจริญก้าวหน้าอย่างในปัจจุบัน ยามที่มีผู้เจ็บไข้ได้ป่วย ชาวบ้านตามท้องถิ่นชนบทต่างๆ จึงจำต้องรักษาเยียวยากันเองโดยหมอพื้นบ้าน หรือรักษาตามความเชื่อ ซึ่งถ้าหากอาการไม่ดีขึ้น ก็ต้องส่งผู้ป่วยเข้ารักษาในตัวเมือง ซึ่งการเดินทางในสมัยก่อนนั้นใช่ว่าจะสะดวกสบาย ทำให้ผู้ป่วยบางรายไม่สามารถได้รับการเยียวยาได้อย่างทันท่วงที พระบาทสมเด็จพระบรมชนกาธิเบศร มหาภูมิพลอดุลยเดชมหาราชบรมนาถบพิตร ทรงเล็งเห็นปัญหาดังกล่าว และมีพระราชประสงค์ที่จะทำให้การแพทย์เข้าไปรักษาประชาชนโดยไม่ต้องลำบากในการเดินทาง สามารถรักษาและบรรเทาอาการต่างๆเบื้องต้นได้ในระดับหนึ่ง ในช่วงต้นราชการในหลวงรัชกาลที่เก้า ทรงมีพระราชปรารภว่า ราษฎรที่ตั้งบ้านเรือนอยู่ตามลำแม่น้ำในหลายตำบล ตั้งอยู่โดดเดี่ยว ยังไม่มีทางหลวงเชื่อมต่อจังหวัด แม้ว่าจะมีการคมนาคมติดต่อกับจังหวัดทางน้ำได้ ก็ห่างไกลโรงพยาบาลประจำจังหวัดมาก ถ้าเจ็บป่วยก็ต้องรักษาพยาบาลแบบแผนโบราณ ซึ่งไม่ค่อยจะได้ผลในโรคหลายอย่าง ด้วยเหตุนี้จึงทรงพระกรุณาโปรดเกล้าให้บริษัทอู่เรือกรุงเทพจำกัด ต่อเรือยนต์หลวงขึ้น โดยให้ชื่อว่าเรือเวชพา ซึ่งดำเนินการสร้างโดยพระราชทรัพย์ส่วนพระองค์ เพื่อพระราชทานให้แก่สภากาชาดไทยนำไปใช้ในการรักษาประชาชน ที่อยู่ห่างไกลสถานพยาบาล ที่พักอาศัยอยู่บริเวณริมแม่น้ำลำคลอง วันที่ สิบเก้า มกราคม พุทธศักราช สองพันสี่ร้อยเก้าสิบแปด ในหลวงรัชกาลที่ เก้า ได้เสด็จพระราชดำเนินไปทรงประกอบพิธีพระราชทานเรือ ณ ท่าวาสุกรีกรุงเทพมหานคร แล้วทรงเจิมเรือพร้อมพระราชทาน เมื่อแล้วเสร็จเรือหลวงเวชพาก็ออกปฏิบัติงานโดยทันที ในพื้นที่จังหวัดนนทบุรีเป็นจังหวัดแรก ต่อมาในวันที่ ยี่สิบ กันยายน ปีเดียวกันนี้ ในหลวงรัชกาลที่ เก้า พร้อมด้วยสมเด็จพระพันปีหลวง ได้เสด็จไปทอดพระเนตรกิจการภายในเรือพระราชทานเวชพาด้วยพระองค์เอง เรือหลวงเวชพาเป็นเรือไม้สองชั้น ชั้นบนเป็นห้องโถงสำหรับพักผ่อน ส่วนชั้นล่างแยกออกเป็นห้องต่างๆ เช่น ห้องผ่าตัดเล็ก ห้องตรวจโรคทั่วไป ห้องสุขา ห้องครัว เป็นต้น ถือได้ว่าเรือหลวงเวชพาเป็นหน่วยแพทย์เคลื่อนที่ที่พร้อมไปด้วยความสะดวกครบครันในการรักษาอย่างแท้จริง ซึ่งทำการรักษาให้แก่ประชาชนทั่วไปโดยไม่เสียค่าใช้จ่ายใดๆทั้งสิ้น มีทั้งแพทย์พยาบาลที่มีความรู้ ความสามารถ คอยให้บริการประชาชนทุกเพศทุกวัยอย่างเป็นกันเอง เรือหลวงเวชพาได้เคลื่อนที่ไปตามลำน้ำเพื่อรักษาประชาชนมาแล้วกว่า หกสิบหก ปี รวมทั้งสิ้นกว่า หนึ่งร้อยห้าสิบ ครั้งใน สิบเก้า จังหวัด และมีประชาชนมารับบริการไปแล้วกว่า สามแสนสี่หมื่ มื่นหกพันเก้าสิบ คน นับว่าเรือเวชพาหน์ได้ทำหน้าที่ออกปฏิบัติการบรรเทาทุกข์ให้แก่พสกนิกรตามพระราชประสงค์ด้านการแพทย์ด้วยดีทุกประการตลอดมา